เป็นการแสวงหาสาระแก่นสารของชีวิต ครูบาอาจารย์ก็ดีญาติโยมก็ดี เรามองต้นไม้ อยู่ด้านหน้าของพวกเราอยู่ข้างๆของพวกเรา ต้นไม้แต่ละต้น มีองค์ประกอบ ทั้ง กิ่งทั้งใบ ทั้งสะเก็ดทั้งเปลือกทั้งกระพี้ และก็แก่น ลองหลับตานึกว่า ถามตัวเองเลยครับ ถามเจ้าของว่า สิ่งทั้งห้าประการที่ กับผมอาตมาภาพได้กล่าวนั้นอันไหนสำคัญ สำคัญพอกันเบิดนะครับ สำคัญพอกันเบิด ต้นไม้ขาดกิ่งขาดใบก็บ่ได้ ขาดสะเก็ดก็บ่ได้ ขาดเปลือกก็บ่ได้ ขาดกระพี้ก็บ่ได้ กระพี้คือหยัง บ้านเราเอิ้นว่าหมอกแม่นบ่ หมอกของต้นไม้ ก่อนที่ทอดแก่นมันเป็นหมอก หมอกที่พวก พวกพวกหมอกมันจรนะครับ เป็นหมอกบ้านเราเอิ้นหมอกภาษาภาคกลางเอิ้นว่ากระพี้ แล้วก็แก่นก็สำคัญ สิ่งทั้งห้านี้หล่อเลี้ยง นะหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เติบใหญ่ หล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เติบใหญ่ พระศาสนาก็เหมือนกัน ก็ย่อมมีองค์ประกอบ ทั้งกิ่งก้านสาขา ทั้งสะเก็ด ทั้งเปลือกทั้งกระพี้ แล้วก็แก่น หล่อเลี้ยงกันมาจึงเป็นพระศาสนา เราบางครั้งบางทีเราอาจจะมองว่า พิธีกรรมไม่สำคัญ พิธีกรรมไม่สำคัญเราก็ จะบอกว่าเอ๊ะเนี่ย จะไปยึดติดทำไม ใน พิธีกรรม เราก็จะมองว่าไม่ไม่เห็นความสำคัญ แต่เป็นการหล่อสิ่งบางอย่างเราก็พยายามที่จะตัด สิ่งโน้นสิ่งนี้ออก นะ เพื่อที่จะให้ เราไปมุ่งเอาแก่นอย่างเดียว นะ แต่การที่จะการแสวงหาแก่น การที่จะแสวงหาแก่นเราก็ไม่ได้ต้องไปติดอยู่ที่ ที่กิ่งก้านสาขาไปติดที่สะเก็ด ไปติดอยู่ที่ เปลือกที่กระพี้ แบบวันนี้แหละที่ครูบาอาจารย์ มาประพฤติปฏิบัตินี่ก็คือมาเอาแก่นเลย ส่วนที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่กับญาติกับโยม รักษาน้ำจิตน้ำใจของญาติโยม อย่างที่ท่านเจ้าวาดได้กล่าวนั่นแหละว่าบางครั้งบางทีเราก็ไปมีงานโน้นงานนี้งานขึ้นบ้านใหม่งาน ย้ายบ้านเก่าอะไรเมื่อกี้สักครู่ในท่านว่า นั่นก็คือเป็นพวกส่วนของ กิ่งก้านสาขาเป็นส่วนของ สะเก็ดเป็นส่วนของเปลือก ครูบาอาจารย์ได้มีโอกาสหรือว่าแม้กระทั่งญาติโยมได้มีโอกาสมาแสวงหาแบบนี้เป็นการแสวงหาแก่น